สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูเจี๊ยบจะมาสอนเด็กๆทำแบบฝึกทักษะ ในเล่มนี้ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดตามครูเจี๊ยบเลยนะ หน้าที่ 17 นะคะ หน้าที่ 17 นะคะ มีตัวเลขทั้งหมด 15 ตัวเลข เดี๋ยวครูเจี๊ยบเนี่ยจะมีตัวเลขนะคะ มาทบทวนให้เด็กๆดูนะคะ ตั้งแต่ 1 ถึง 15 เป็นตัวเลขที่น่ารักมากเลย เดี๋ยวเด็กๆไปดูตัวเลขกันก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูเจี๊ยบเนี่ยจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกทักษะนะคะ ในเล่มนี้เลยสีม่วงนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก เด็กๆเปิดไปนะคะ หน้าที่ 17 นั่นเอง หน้าที่ 17 นะคะ จะอยู่ด้านล่าง มีเลข 1 กับเลข 7 ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกของวันนี้กันนะคะ กิจกรรมที่ 3 นะคะ ภาพปริศนาอาหารน่ากิน เอ๊ะ เราจะทำอะไรนะวันนี้ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นต่อจุดตัวเลข เลข 1 ถึงเลข 15 เลยนะคะ แล้วระบายสีพร้อมบอกชื่ออาหารค่ะ เรามาเริ่มกันเลย จากเลข 1 นะคะเด็กๆ เลข 1 ลากไปที่เลข 2 ต่อไปที่เลข 3 ค่ะ เลข3ลากต่อไปที่เลข4ค่ะ เลข4ลากต่อไปที่เลข5ค่ะ เลข5ลากต่อไปที่เลข6ค่ะ เลข6ลากต่อไปที่เลข7ค่ะ เลข7ลากต่อไปที่เลข8ค่ะ เลข8ลากต่อไปที่เลข9ค่ะ เลข9ลากต่อไปที่เลข10ค่ะ เลข10ลากต่อไปที่เลข11ค่ะ เลข11ลากต่อไปที่เลข12ค่ะ เลข12ลากต่อไปที่เลข13ค่ะ เลข13ลากต่อไปที่เลข14ค่ะ เลข14ลากต่อไปถึงเลข15ลากเสร็จแล้วเราโยงครบทุกจุดเลยตั้งแต่เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นั่นเอง หลังจากลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาระบายสีกันค่ะ วันนี้นะคะ แต่ว่า ภาพนี้คือภาพอะไรนะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะ เรามาลองระบายสีกันก่อนดีกว่าค่ะ เวลาระบายสีนะคะ เด็กๆเริ่มจากด้านซ้ายนะคะ ระบาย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 จนถึงด้านขวา หรือเด็กๆจะเริ่มจากด้านขวาระบาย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 จนถึงด้านซ้ายนั่นเอง ทิศทางการระบายนะคะ จะใช้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง หรือซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่รูปเนี่ยมันเหมาะกับการระบายขึ้นลงมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองระบายขึ้นลงกันก่อนนะคะ ดูนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เวลาเด็กๆระบาย พอถึงตอนใกล้ๆเส้นนะ เด็กๆต้องระมัดระวัง อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ จับดินสอนะคะเด็กๆแล้วก็ ระบายขึ้นลง ค่อยๆนะคะ พยายามอย่าให้มีเห็นพื้นหลังสีขาวนะคะ เราจะค่อยๆระบายสีนะคะ ถ้ายังเห็นสีขาวอยู่เราอาจจะระบายซ้ำได้ แต่ต้องสังเกตน้ำหนักมือนะคะเด็กๆต้องสม่ำเสมอกัน แบบนี้เลยขึ้นลงนะคะขึ้นลง เราค่อยๆขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมานะคะ ขึ้นลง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 ค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างการระบายนะคะเด็กๆเดี๋ยวจะระบายจนเสร็จเลย ทีนี้ ครูเจี๊ยบ ได้อธิบายทิศทางการระบายสีไว้แล้วนะคะ เด็กๆสามารถเปลี่ยนสีได้เช่นตรงนี้ระบายเด็ก อาจจะระบายเป็นสีอะไรก็ได้ เปลี่ยนช่วง ภาพนะคะเด็กๆตรงนี้เปลี่ยนสีด้วยก็ได้หรือจานของเด็กๆนะคะอาจจะเป็นสีสันสวยงามหรืออาจจะวาดอะไรในลายจานลงไปก็ได้นะคะเด็กๆค่ะ ส่วนวันนี้ครูเจี๊ยบก็มาแนะนำนะคะการระบายสี แต่ต้องระบายให้เสร็จนะแล้วเขียนมาด้วยว่าภาพที่เด็กๆเห็นเนี่ยคือภาพอะไรนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้ครูเจี๊ยบขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ